สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูวิธีให้ดูวิธีการเลือกเมลอนที่สุกแล้วนะคะค่ะอ่าตอนนี้เมลอนครบอายุแล้วค่ะ สี่สิบ วันค่ะ ก็จะมีวิธีดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะดูใบที่ติดลูกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าใบติดลูกนะคะ ตัวนี้คือใบติดลูก อันนี้คือใบเขาโทรมขนาดนี้ก็คือว่าเขาดูดสารอาหารนะคะ เข้าไปเลี้ยงลูกนะคะ เข้าไปเยอะมากแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกได้ว่าจะหวานไม่หวานค่ะ ให้เราสังเกตจากใบที่ติดลูก สอง ให้เราสังเกตจากลายค่ะ ลายที่ขั้ว ลายเขาจะวิ่งขึ้นขั้วค่ะ อันนี้ก็จะบอกได้ว่าเมลอนแก่มากแล้วค่ะ สามค่ะ ให้เราสังเกตจากใต้ลูกค่ะ ตัวนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่าทางเดินปลวกค่ะ ตัวนี้ก็จะเริ่มแตกค่ะ แต่ตัวอันนี้ลูกนี้ยังไม่แก่นะคะ ยังยังเก็บไม่ได้ค่ะ ยังแตกไม่เยอะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเลือกเมลอนคร่าวๆนะคะ สำสำหรับเพื่อนๆที่ว่ามาซื้อเมลอนหรือมามาเลือกเมลอนที่สวนนะคะ ก็จะได้เอาไว้ไว้ เป็นความรู้ว่าเอาไปเลือกเมลอนยังไงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลายปลวกที่แตกลายนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้คือคือแตกนะคะ นี่ ทางเดินปลวกแตกเยอะค่ะ แล้วก็เราดูองค์ประกอบอื่นๆค่ะ ลายขึ้นขั้ว ลายขึ้นขั้วนะคะ ใบโดนสูบนะคะ อย่างนี้ก็คือสามารถเก็บได้แล้วค่ะ แบบนี้ก็คือเราสามารถตัดเก็บได้เลยค่ะ จ้า ค่ะ ลูกนี้นะคะ มาดูกันค่ะ ลูกนี้สามกิโลค่ะอู้ยใหญ่มากเลยค่ะ แต่ว่าให้ดูใบค่ะ ใบเขายังไม่โดนสูบค่ะ ใบเขายังยังสดอยู่ค่ะ แล้วก็เริ่มเริ่มมีโดนสูบบ้างนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ขั้วเริ่มลายเริ่มขึ้นขั้วแล้วค่ะ อ่า แล้วก็ให้ดูตูดค่ะ ตูดเริ่มมีทางเดินปลวกแต่ยังไม่เยอะค่ะ ยังยังเก็บไม่ได้ค่ะ อย่างนี้ก็คือต้องรอก่อนค่ะ ต้องรอไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เมลอนต้องเก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บ เมื่อเช้าเราสอนดูไปแล้วนะคะ ว่าดูดูยังไงเนาะ นี่ อันนี้ลายขึ้นขั้วแล้วค่ะ แล้วก็ตูด ตูดทางเดินปลวกก็แตกแล้วค่ะ เราก็จะเก็บมาเลย หนักไหม อันนี้ที่เห็นใบเหี่ยวๆนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเราลด ปริมาณน้ำที่เราลดเขาลงอะค่ะ เพื่อว่าให้เขาหวานขึ้น ใบเขาก็เลยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บเลยค่ะ ตึง นี่ค่ะ อีกลูกหนึ่งค่ะ แล้วก็ ถอดเชือกออกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่งต่อให้ผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยเอาไปเก็บค่ะ นี่ รีบตัดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูปลวกก็แตกเยอะค่ะ นี่ถ้าสูเจอพี่นงหน้าว่าชักดิ้นชักงอนะ ตายเลยจะตายจริง อันนี้ยังไม่เจ็บ ไม่เลย ถือว่า
เบสิกมาก
เบสิกเลย ถ้าไปโดนพี่นง
โอ้ลูกนี้โคตรใหญ่เลยอ่ะ
ใช่สามโลเนี่ย
ลูกนี้บักเอฟมาก
เดี๋ยวจะตัดให้พี่เขา สามโล ลูกลูกนี้สามกิโลกว่าๆค่ะ ใหญ่มากค่ะ อันนี้ขุด เก็บได้แล้วค่ะ เก็บได้แล้วค่ะ